ยันรถลูกค้าไปส่งขายของเก่านะครับพอดี ลุงแกยังไม่มีเงินนะครับก็เลย ที่ร้านนะครับตอนแรกก็จะมาซ่อมนะครับแกบอกว่าเงินไม่พอก็เลย ให้ลูกค้านะครับไปส่งของเก่าก่อนนะครับเพราะว่า ลุงแก เตรียมไปส่งของเก่าแล้วก็มาเสียกลางทางนะครับอันนี้ก็ ไม่คิดเงินนะครับแกให้นะครับรถเพราะรถไม่ติดเพราะรถก็ค่อนข้างจะ เก่าแล้วนะครับ ใกล้ถึงย่าง ตอนแรกลูกค้าบอกจะใส่รถมาเองนะครับ ผมก็เลยอาสานะครับ เอามอเตอร์ไซค์ยันมาให้ ก็กว่าจะถึงอันนี้ก็ ยันมาหนึ่งกิโลละ ถ้าใส่มาก็น่าจะไกลอยู่นะครับ ค่อนข้างจะไกลอยู่ ใกล้ถึงยังลุง ไปอีกไปอีก ลุงออกห่างหน่อย ใกล้ถึงแล้วบอกเลยเด้อ โอ้ ถ้าใส่มานะครับค่อนข้างจะไกลมาก อันนี้ขนาดผมดันมายังเหนื่อยเลยเนี่ย น่าจะโลกว่าแล้วเนี่ย ใกล้ถึงยัง อ๋อสองร้อยเมตรอ่านี่นะครับ เอาละซื้อของเก่า พี่พี่ระวังโดนระวังโดน รถแกเสีย โอ้น่าจะสองโลเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็ ถนนก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเนินด้วยนะ ถามว่าผม คิดชุดบนแพงไหมผมก็ คิดแกไม่แพงนะผมบอกแค่ไม่กี่ ประมาณผมบอกไปประมาณพันนิดๆนะครับอันนี้คือเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนวาล์วให้พร้อมนะครับ ถึงยังไปถึงเลย อ่าแกมาจากไหนไกลไหมเนี่ย แกมาจากไกลไหมเนี่ยมาขายกันนี่ ฮะ
บ้าน
อ๋อ เอาอ่าเอายังไงก็ ไปหาเด้อ ดูก่อน โอเคนะครับก็ช่วยได้เท่านี้นะครับ มีอะไรก็ช่วยๆกันไปนะครับเพราะว่า เงินทองก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้